สวัสดี ยี่สิบห้า ตุลาค่ะ วันนี้นะคะ อยู่ในครัวเหมือนเดิมค่ะพลอยตื่นขึ้นมาพลอยทำงานบ้านนะคะ จัดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็บ้านได้อาบน้ำเลยค่ะ มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก่อนค่ะ เดี๋ยว มันสาย เพราะว่าตื่นขึ้นมาหิวข้าวค่ะพี่ๆค่ะเมื่อวานเรียนพาเพื่อนสามีไปเต้นรถแห่ม่วนคักค่ะฝรั่งบ่เคยเห็นค่ะ เพื่อนสามีเพื่อนว่าบ่เคยเห็น ไม่เคยได้รับประสบการณ์แบบนี้ชอบค่ะพี่ๆค่ะ <laughs> พาเราไปเต้นรถแห่ พาแกไปเปิดหูเปิดตาให้เห็นตรงนั้นตรงนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาจะพากันไปเล่นน้ำอยู่ห้วยละไซอยู่ เข้าเข้าเขตสุรินทร์ไหมเกือบค่ะพี่ๆค่ะโอ้ยเสียงดังเลยเด้อพี่ๆพ่อยซักผ้า พลอยซักผ้าค่ะ วันนี้ก็ ทำซุกี้ยากิทานนะคะสามีมีกับข้าวแล้วส่วนพลอยก็นี่แหละค่ะ กับข้าว เดี๋ยวเอาผักไปล้างนะคะ พลอยทำซุกี้ เมื่อวานนี่ไปเต้นรถแห่ พี่ๆเอ้ยบ่มีลม มีหน่อยหนึ่งลมนอกนั่นแดดค่ะแดดคักแดดแน่แดดแห้งลม ทั้งลมทั้งแดด แต่ว่าแดดหลายกว่าลมมื้อนี้ยังว่ามีลมนะคะลมแล้วก็อากาศหนาวนิดนึงนะคะกินแบบพวกเส้นๆเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีอันนี้ปาด อันอันนี้ ผักบุ้งพลอยโซโซเลเบิดแล้ว ผักมันโซแล้วพี่ๆพรุ่งนี้เราก็จะไป ห้วยละไซนะคะพาเด็กๆไปเล่นน้ำเดี๋ยวจะเปิดเทอมแล้วค่ะ พาพวก เด็กน้อยหลานเหลินไปเล่นน้ำค่ะ รับไปเบิดทุกคนทุกผู้ทุกคน รับไปเล่นน้ำ รับเด็กๆไปค่ะโรงเรียนจะเปิดแล้วพาเขาไปเที่ยวนะคะ บ่มีลูกเด้พี่ๆคะพ่อยนั่น มีหลานมีน้อง ก็พาเขาไป คิดว่าเขาเป็นลูกเข้า พาเขาไปเล่นน้ำเนาะค่ะเนาะ พลอยไม่มีลูกนะคะอยากมีอยากมีนะพี่ๆแต่หนูไม่มี ทำยังไงก็ไม่มีค่ะจริงๆใครที่ติดตามพลอยมานานน่ะเขาคิดว่าพลอยน่ะ อ่ายังไม่ปล่อยมีน้องเมื่อไหร่จะมีน้องพลอยปล่อยแล้วนะคะพี่ๆขาแต่ว่า มันยังไม่มีโอกาสเนาะอืม พลอยไม่มีโอกาสมีเหมือนคนอื่นเขาไอ้คนอยากมีนะบ่มีพี่ๆคะแต่ไอ้คนไม่อยากมีนะมี วาสนาเรามันไม่ ยังไม่มี มีแค่หลานกับน้องนี่แหละพี่ๆคะเด็กๆบางเทื่อเขา พ่อแต่เด็กค่ายเงาไปนะสิสิไหมคะพี่ๆคะไม่มีลูกเหมือนคนอื่นเขา แต่ก็อยากมีอยู่นะคะ แต่มันไม่มีมีลูกก็มีความสุขอีกแบบไม่มีก็มีความสุขอีกแบบเนาะค่ะเนาะ โอ้ยมันเสียงดังในเด้อพี่ๆคะพ่อยซักผ้า พลอยซักผ้า เมื่อเช้านี้คุณเจสั่งผ้าปูที่นอนแบบเซ็ตมาใหม่ สั่งมาพันห้า เนื้อผ้าเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองลุ้นกันค่ะ เพราะว่า พลอยสั่งแบบว่า เอาแบบย่างดีนะพี่ๆคะ มันเป็นเซ็ต มีผ้านวม มีปลอกผ้านวม ปลอกหมอน ปลอกหมอนข้าง เป็นเซ็ตค่ะพี่ๆคะ จะซื้อมาใส่ให้ลูกค้า ลูกค้าพลอยจะเข้าวันที่ ยี่สิบแปด ตุลานี้นะคะ ยี่สิบแปด อีก สองวัน สามวันนี่แหละค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า แล้วเนาะค่ะเนาะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด อีก สามวันค่ะพี่ๆค่ะ อีก สองวัน พลอยสั่งมาให้ลูกค้าโดยเฉพาะเลยนะคะ ไอ้ตัวนี้เนี่ย พลอยสั่งมาโดยเฉพาะเลย เป็นของแบรนด์ไอ้อีหยังก่อนเนาะ แบรนด์อีหยัง มี ไก่ยอพริกไทยดำด้วยนะคะ จะใส่สุกี้เอา แค่นี้พอนะคะ มีว่าพาเพื่อนตัวเองไปเปิดหูเปิดตาค่ะพี่ๆ ให้เฮาเด็กให้เพื่อนได้ไปเห็นอันนั้นอันนี้เนาะจ้ะเนาะ พอแต่ว่าเพื่อนบ่เหงาค่ะพี่ๆคะ พอแต่ว่าเพื่อนนั่น มีหมูมีพวก อืม พอแต่ให้ ไม่เหงา เป็นแพนะคะพี่ๆ เป็นแพแล้วก็มี อาหารขายข้างบนอย่างนี้นะคะ อืม เหมือนเราไปล่องแพอย่างนี้นะคะพี่ๆคะ เป็นอย่างนั้นแหละ พลอยเคยไปอยู่นะ ประมาณสองครั้ง ช่วงที่ พลอยเพิ่งเจอกับแฟนแรกๆ พาครอบครัวนี่แหละไป ทีนี้รอบนี้ก็เลยว่าจะพากันไปอีก เด็กๆ พวกหลานๆเขาไม่ได้ปิดเทอมเขาไม่ได้ไปเที่ยวไหน พลอยก็เลยว่าจะพาเขาไปใกล้ๆค่ะ พาเขาไปเที่ยวเล่นใกล้ๆนะคะเนาะ กับข้าวมาพูดคุยกันได้ค่ะพี่ๆค่ะ อืม เมื่อคืนนี้ก็ ไปส่งเพื่อนสามีได้นั่งคุยกันจนดึกดื่นพี่ๆค่ะ ประมาณสี่ทุ่มกลับบ้าน สี่ทุ่มก็กลับบ้านแล้วค่ะตั้งแต่เช้าพี่ๆค่ะไปนั่งคุยกันพากันไปย่างเมืองรีสอร์ทที่หมองเพื่อนสามีอยู่ค่ะ ว่ามันอยู่จังใดเป็นจังใดจังซี่นะคะก็ได้ทายมาให้พี่ๆได้เห็นกันเนาะจ้ะอืม วันนี้ก็เลยกลับบ้านประมาณสี่ทุ่ม เดี๋ยวพ่อแอนต้มน้ำไปก่อน นี่ค่ะ น้ำร้อนพลอยก็เอาตรงนี้เลยนะคะ นี่ง่ายดีค่ะพี่ๆคะน้ำร้อนพลอยมากดในนี่เลย เอามันคือเอามันคือเปิดมาได้ นี่สิบอกอ๋อ <laughs> ลืมลืมมันต้องกดสวิตช์ นี่ค่ะ ให้มันช่วยกันน้ำร้อน สิได้ต้มเซ็ตไว้ๆเนาะจ้ะพลอยหมักหมูไว้แล้วค่ะน้ำร้อนๆนี่แหละมันง่ายอันมีมีตู้กดน้ำนะมันง่ายง่ายง่ายแสนง่ายกินกาแฟกาแฟกับมันต้องไปต้มแค่ตัวนี้จบเลย กินกาแฟส้มก็ง่ายเฮ็ดหยังก็ง่ายค่ะพี่ๆค่ะ ซื้อมาจากกันอยู่ไหนเนาะดูโฮมพลอยซื้อมาจากดูโฮม วันนี้สิมาปรุงได้ป่ะเนี่ย ไปพาไปเบิ่งอากาศข้างนอกเด้อค่ะพี่ๆค่ะมามาเบิ่งนำกันค่ะ มันแดดออกแต่ว่ามันล่มเด้อพี่ๆล่ม ลมหนาวบุรีรัมย์มาค่ะ นี่ อากาศบุรีรัมย์เป็นจังได ได้ยินเสียงรถแข่ง ได้ยินเสียงรถแข่ง แต่ว่ามันบ่ได้ดอกหนวกหูแบบขนาดที่ชนิดแบบว่าอยู่ไม่ได้นอนไม่ได้นะพี่ๆรถแข่งนี่จะมาเป็นรอบๆเป็นครั้งๆค่ะ นี่ นี่แหละ นี่ค่ะ ร่มเย็น แต่ว่าแดด แดดก็แห้งอยู่หน่อยนึง บ้านพลอย บรรยากาศหน้าบ้าน ในครัว เอามาทักทายกันเด้พี่ๆค่ะ ตื่นเช้ามากมื้อนี้ ที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าตุลา ค่ะ นี่เดี๋ยวพลอยกำลังต้มน้ำนะคะ ขออภัยพี่ๆนะคะ ที่พลอยใส่ชุดนอนอยู่เนาะเพราะว่า มันเป็นช่วงเช้าเนาะค่ะเนาะพลอยก็เลยสิมาต้มน้ำซุปไปก่อนวันนี้ก็สิไปอาบน้ำค่ะ อาบน้ำมากินข้าวกินน้ำเพราะว่าต้มน้ำซุปไปก่อนแล้วก็เฮ็ดอันนี้ไว้ แล้วก็เมี่ยนนี่บ่ยากน้ำจิ้มสุกี้ อันนี้บ่ยากเลย อยากกินหยังก็ได้กินประเทศไทย จงเจริญ ม่านทักทายกันเนาะจ้ะเนาะก็สิมีมื้อนี้ล่ะที่ได้เว้าพูดคุยกันว่า เกิดอีหยังขึ้นแน่เดี๋ยวมื้ออื่นน่ะ เดี๋ยววันนี้พอจะอัปเดตให้ให้พี่ๆได้รับชมเรื่อยๆเนาะแต่พรุ่งนี้พอจะไปห้วยระไซนะคะ ไปว่ายน้ำพาเด็กๆไปเล่นน้ำแล้วก็พาเพื่อนสามีแกไปด้วยค่ะ พาพวกลุงป้าแล้วก็พ่อกับแม่ไป แล้วก็เด็ก นะคะ บ้านสองสามหลังนี่แหละค่ะพี่ๆคะพาเข้าไปเปิดหูเปิดตาเนาะค่ะเนาะก็ถ้าพี่ๆมักคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอที่พลอยมาอัปเดตเนาะค่ะในแต่ละวันเนาะค่ะเนาะขอบคุณพี่ๆที่ยังติดตามรับชมช่อง เล็กๆของเราแล้วก็ให้กำลังใจเราเสมอมา ไม่ว่าคอนเทนต์เนี่ยมันจะเป็นคอนเทนต์การใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ย อาจจะไม่ได้หวือหวาหรืออะไรแต่ว่าทุก อี พี ที่พลอยจับกล้องมาแล้วมาตั้งกล้องในทุกๆวันที่มี passion หรือมีกำลังใจในการทำคลิปน่ะเนื่องจากมาจากพี่ๆทุกคนที่ให้กำลังใจเรานะคะ แล้วก็ยอดวิวทุกวิวที่รับชมนะคะ พี่ๆคะให้มีกำลังใจในการทำคลิปเนาะค่ะเนาะขอบคุณพี่ๆเด้อค่ะ เดี๋ยว อี พี นี้เดี๋ยวมื้อนี้ยี่สิบห้าตุลานี่สิไปไสมาไสสิอัปเดตให้พี่ๆได้เห็นกันนะจ๊ะเนาะรับ อี พี นี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ